อย่างนี้ดีกว่าเพราะ
จริง
เอาจริงๆแล้วน้องนุ่นอ่ะเขาก็มีคอนเสิร์ตของเขาเขามันเดี๋ยวด้วยคอนเสิร์ตเขาอ่ะ
จริงแต่คุณอาจจะได้เห็นคุณเนตรชนกทำอะไรแบบที่คุณไม่เคยเห็น
แล้วรวมทุกคน ใช่
คุณอาจจะเห็น daddy โอ้ยอย่าไปพูด spoil เยอะ <laughs> อ่ะแม่จ๋าพิมพ์บ้านฟ้าว่าบารมีโชว์9 สิงหา2567นะเพราะคนถามกันเยอะมากเลยว่าซื้อที่ไหนสามารถเริ่มซื้อได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะสามารถเริ่มซื้อได้ตั้งแต่วันนี้เลย9พิมพ์ว่าบารมีโชว์9
ครับผม
สิงหาคม2567นะจ๊ะ
ครับผมหรือไม่ก็ใครนะครับที่พิมพ์ไม่ถูกนะครับเข้าไปที่หน้าแอปฟ้าผมนะครับที่ผมโพสต์เอาไว้ผมจะมีลิงก์อยู่ด้วยกดลิงก์นั้นเข้าไปถึงแน่นอนครับผม
แล้วอยากจะบอกว่าคนซื้อกันแล้วอะ บานเลย
จริงเหรอ
จริง
เออ
พี่จะบอกว่าคนซื้อแล้วตอนนี้เขาแจ้งมาก็คือเกือบพันแล้ว
จริงเหรอ
จริง
หน้างานเหรอ
จริงเนี่ยไม่บัตรไอเนี่ยกูปิดอะ
เหรอ
ปิดไปแล้วไปไกลแล้วตอนเนี้ย
โอ้ โหเอาทุกคนเอาทุกคนเอา
คิดเอาเลยบอกเลยว่า
หน้างานต้องไปนะ
คือมันเป็นคอนครั้งแรกอะหนูอยากให้ทุกคนนะเข้าไปดูเข้าไปสนับสนุนน้องๆให้น้องๆผลิตผลงานคือลิเกเนี่ยหนูพูดแบบนี้ก่อนนะหนูคุยกับเด็กๆนะและเด็กๆน่ารักมากทีมงานเหรอคะถ้าเป็นถ้าเจ้าสาวใส่สีม่วงขาด เจ้าบ่าวใส่สีขาวสีส้มก็ได้ค่ะ
อืมคนละงานกัน
อ๋อไม่ใช่
คนละงานกัน
คนละงานคนละ
อันนี้ก็ใส่สีส้มไปสีส้มเสื้อของด้อมโอป้า
ใส่เสื้อด้อมใครด้อมมันไปได้เลยนะใส่เสื้อด้อมใครด้อมมันไปได้เลย
ใช่ แต่ด้อมแต่ว่า
แล้วก็
แต่พี่หนึ่งนี่ต้องใส่ยังไงอ่ะ
พี่ว่าจะมัดรวมเลยพี่จะเอาเสื้อไปตัดตัดตัดแล้วก็แปะรวมกัน3 คนคือรวมให้มันอยู่ในตัวเดียวเอาสมมุติของหนู2 คนอย่างละครึ่งใช่ปะพอหนู2
ครับ
คนอย่างละครึ่งเสร็จปุ๊บข้างหลังพี่แปะไปในนุ่น
อืม
เอาให้มันจบไปให้มันจบไปเลย
จะได้ไม่มีใครน้อยใจ
ใช่ไม่มีคำว่าน้อยใจเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราต้องแก้ปัญหาอยู่แล้วนะทีนี้
นะครับเป็น
อยากเห็นทาง
สถานที่สวยด้วย
คือจะบอกแบบนี้ค่ะเด็กๆน่ารักมาก ซื้อบัตรทางไหนพิมพ์บ้านฟ้านะคะพิมพ์บ้านฟ้าว่า
ครับ
บ้านบารมีโชว์9 สิงหาคม2567พิมพ์ว่าบารมีโชว์9 สิงหาคม2567แล้วทักแชทไปที่บ้านฟ้าเลย
ครับผม
ทักแชทไปที่บ้านฟ้าเลยค่ะแล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะไล่ตอบแล้วก็ไล่ดึง
เขารอตอบอยู่นะ
ใช่
ใช่แล้วงานเริ่มกี่โมงครับพี่หนึ่งมีคนถาม
งานเนี่ย ในเรื่องของเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามีการคุยแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
แล้วก็เด็กๆอ่ะไม่เลือกที่จะทำลิเกกลุ่มปิดเพราะว่าน้องๆก็อยากให้ทุกคนได้ดูลิเกกันแบบฟรีๆเป็นหลักเด็กๆก็พูดแบบนี้หนูว่าคุยกับเด็กหนูว่าหนูรู้สึก
อ่า
happy นะแบบตอนแรกเราแบบเขาก็บอกเด็กๆก็พูดมาถูกป่ะวันนั้นพี่นั่งคุยเด็กก็พูดนุ่นก็พูดแนทหนูก็พูดหมดแล้วพี่หนูว่าถ้าทำเป็นคอนดีไหมเพราะว่าไม่อยากทำแบบไม่อยากเอาลิเกอยากให้ทุกคนดูลิเกเราแบบฟรีๆแบบไม่เสียตังค์อยากให้เขาดูฟรีๆแต่ถ้าเป็นกลุ่มเป็นคอนเนี้ยเราก็ร้องเพลงหรือทำโชว์อะไรของเราน่ารักหน้างาน299ค่ะ
อ๋อ อ่า ครับผม เฉพาะตอนนี้ก็แดนเอิญนะครับเอิญเยอะมากนะทุกคนงานนี้ลงทุนสูงอยู่พอสมควร
แก รับรองฉันไม่ผิดหวังหรอก
นะครับผมทำถึงจริงๆคนนี้ทำถึง
จริง เพราะว่าเราเลือกสถานที่ที่ดีเราเลือกทุกอย่างให้มันพร้อมคือคุณเข้ามานั่งหน้างานแล้วคุณจะรู้สึกใครที่นั่งหน้างานจะรู้สึก เฮ้ย299จริงเหรอวะ
อืม
นี่มันที่นั่ง เวทีฉากแสงสีเสียงนี่มันระดับบัตรหลักพันหลักหมื่นเลยนะ
อืม
แต่เนี่ย299ค่ะแล้วกลุ่มปิด99บาทภาพคมชัดแบบ เห็นรูขุมขนสิวเซียนทุกเม็ด
หอมคือหอมอ่ะ
หอมคือหอมอะ จุ๊บคือจุ๊บอะจุ๊บคือจุ๊บอะ
อุ๊ยมีจุ๊บด้วยโอ้ย
จัดที่ไหน จัดที่ ESC Park นะคะ ESC Park Hall ที่รังสิตปทุมธานีค่ะ
ESC Park Hall ถ้าจะมาพูดขยายความมันอยู่ตรงไหนนะฮะ ESC Park Hall
เดี๋ยว location เดี๋ยวเราจะแจ้งไว้ที่หน้าเพจอีกทีให้ทุกคนได้ดูว่าระยะทางเป็นแบบไหน
ได้ แต่ทุกคนก็ลอง
นะจ๊ะ
search หาใน Google ได้เลยนะครับผมมันขึ้นอยู่แล้ว ESC Park นะครับผม
แต่วันที่9อยากให้มาดูกันเยอะๆเพราะว่าเป็นอะไรที่แบบน่าติดตามแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีผู้จัด ใช้คำนี้นะใช้คำว่าไม่มีผู้จัด
อืม
เพราะว่า เป็นของน้อง
ครับ
ก็ใครจะมาเพิ่มเติมตรงส่วนเนี้ยที่แบบมีรับเชิญมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็เราก็จะลงเรื่อยๆที่หน้าเพจอีกทีนึงว่า
ครับผม
น้องอยากได้ใครมาอาจจะแบบเอามาสร้างสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเรามารอดูกันทุกคนเชื่อผม
เห็นหนูนั่งวีลแชร์ก็ได้อยู่บนคอนั่งวีลแชร์อยู่บนคอ